มุงหลังคา by ช่างวันชัย อี พี หนึ่ง โดยเราก็จะใช้ตัวหลังคาจากบริษัทเมทัลชีทจาก เจ ซี Roof นะครับ ซึ่งก็มีบริการจัดส่งถึงหน้างานเลย โดยวันนี้ครับงานของเราก็จะเป็นการติดตั้งหลังคาส่วนโรงจอดรถและก็หลังบ้านนะครับสำหรับบ้านจัดสรรในหมู่บ้านนั่นเอง หลังนี้ครับลูกค้าสั่งเป็นตัวสีขาวนวลนะครับหกเมตรสามสิบด้านหน้าแล้วก็ตัวสองเมตรห้าสิบด้านหลังรวม flashing แล้วก็ตัวของสกรูหัวบล็อกถุงละหนึ่งร้อยตัวครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับควรจะมีอย่างน้อยสองคนนะครับเพื่อความสะดวกในการทำงานในที่สูงแต่ถ้าหากว่าแผ่นมีขนาดยาวเนี่ยก็ควรจะมีอย่างน้อยสามคนช่วยกันนะฮะ แล้วเวลาที่เรายกแผ่นขึ้นไปนะครับควรจะหันส่วนที่เป็นด้านบนของหลังคาครับขึ้นไปเพราะไม่งั้นนะครับถ้ากลับกันเนี่ยเราเอาด้านล่างลงไปเนี่ยเวลาคนข้างบนดึงขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ส่วนที่เป็นท้องของหลังคาครับมีรอยขูดกับตัวของโครงเหล็กหรือว่าเปื้อนสีได้นั่นเอง ส่วนการยิงสกรูหลังคานะครับวิธีที่เราใช้เนี่ยก็คือการใช้ระดับน้ำครับทาบให้ตรงกับตัวของแปเหล็กเพื่อป้องกันการยิงสกรูพลาดครับไม่โดนเหล็กจนงานเนี่ยมีตำหนินะครับรวมถึงการทำให้สกรูที่ยิงออกมาเนี่ยเรียงตัวกันสวยงามนั่นเอง ซึ่งบางท่านเนี่ยถ้าหากว่าไม่ถนัดหรือว่าใช้วิธีอื่นก็ได้เหมือนกันครับหรือว่าบางคนไม่ใช้การกะเอาก็ใช้การขีดเอาเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ครับ โดยระหว่างที่ยิงต่อไปทีละแผ่นนะครับทั้งคนข้างบนแล้วก็คนข้างล่างเนี่ยจะต้องคอยดันแล้วก็จัดรอยต่อของตัวหลังคานะครับให้มันติดกันอยู่เสมอ ให้แนบสนิทแล้วก็ไม่ชิดบ้างไม่ชิดบ้างนะครับแล้วงานเนี่ยก็จะออกมาดูเรียบร้อยด้วยครับ แล้วถ้าหากว่าระหว่างติดตั้งนะครับตัวของท้องหลังคาเนี่ยเกิดมีรอยสีติดจากโครงเหล็กนะครับก็แนะนำครับให้นำผ้าชุบน้ำมันสนเล็กน้อยครับป้ายบริเวณที่เปื้อนนะครับก็จะสามารถลบรอยออกไปได้แต่แนะนำว่าให้ลบเร็วเท่าไหร่ก็ควรจะดีนะครับเพราะว่าหากปล่อยไว้นานเนี่ยบางทีมันอาจจะลบไม่ค่อยออกนะครับซึ่งก็ควรจะสังเกตอยู่เรื่อยๆตลอดการติดตั้งนะครับ แล้วพอถึงแผ่นสุดท้ายนะครับก็เหลือแค่ช่องแค่ช่องเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าตัวบ้านเนี่ยมันสุดแค่ตรงนี้นะครับซึ่งเราก็จะจำเป็นที่จะต้องตัดตัวของแผ่นครับให้มันพอดีโดยก็จะทำการวัดความกว้างของช่องด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับก่อนที่จะนำมาใช้หาขนาดของตัวแผ่น โดยเราก็จะทำการขีดเป็นสัญลักษณ์ไว้ทั้งสองมุมนะครับแล้วก็ใช้ตัวของเต้าในการขีดเส้นดีดดีดเส้นตรงตัวแผ่นครับเพื่อใช้ในการตัดด้วยลูกหมูนั่นเอง หลังจากนั้นครับเราก็จะใช้ลูกหมูเนี่ยตัดตามเส้นเตาที่เราดีดเอาไว้นะครับแต่ก็ให้ตัดแค่ส่วนที่เป็นเมทัลชีทด้านบนนะครับไม่จำเป็นต้องตัดส่วนที่เป็นโฟมด้านล่าง เพราะว่าส่วนที่เป็นโฟมเนี่ยเราจะใช้ตัวของคัตเตอร์ครับในการกรีดเพื่อให้มันตรงนั่นเองมันจะค่อนข้างจะออกมาสวยงามมากกว่าการใช้ลูกหมูนั่นเองครับ แล้วเราก็จะได้ตัวหลังคาครับที่พอดีกับช่องที่เหลือนั่นเอง หลังจากนั้นครับเราก็จะนำแผ่นขึ้นมายิงครับก็เป็นอันเสร็จการยิงแผ่นหลังคาขั้นตอนแรกแบบนี้เลยครับผม